สวัสดีครับ ผมสุกิจแก้วบุญนะครับ และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MOST EXCLUSIVE รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมที่ถูกคิดค้นโดยฝีมือคนไทย และเรื่องราวในแวดวงวิทยาศาสตร์ไทยครับ คุณผู้ชมครับ การวางรากฐานสิ่งปลูกสร้างในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือวัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้าง เพราะโครงสร้างที่ดีนะครับผมจะทำให้สิ่งปลูกสร้างมีความแข็งแรง คงทน และจะทำให้เกิดความสบายใจในการอยู่อาศัยด้วยครับ บอกได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Super Eco Lightweight High Elastic Block หรือวัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างครับผม ซึ่งวันนี้จะมีความพิเศษอย่างไร และผมจะนำอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอิฐบล็อกทั่วไปก่อน ว่ามีที่มาอย่างไรครับ
อิฐเป็นวัสดุก่อสร้างพื้นฐานสำหรับการก่อสร้างอาคารทั่วไป อิฐแบบธรรมดาจะผลิตจากส่วนผสมของดินเหนียว ทราย แกลบ และน้ำ สำหรับอิฐพิเศษอื่น ๆ จะผสมสารหรือวัสดุเพิ่ม เพื่อการใช้งานเฉพาะด้าน การผลิตอิฐโดยทั่วไปจะผสมดินเหนียว แกลบ และน้ำ นวดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน กดลงใส่ในแม่พิมพ์ แล้วนำเข้าเตาเผาสำหรับอิฐพิเศษอื่น ๆ จะผสมสารหรือวัสดุเพิ่ม เช่น หินเกล็ดสำหรับอิฐประดับ เป็นต้น อิฐที่เรารู้จักในปัจจุบันได้แก่อิฐบล็อก อิฐมอญ และอิฐมวลเบา อิฐบล็อกทำจากส่วนผสมระหว่างปูนซีเมนต์กับทราย ซึ่งเป็นอิฐที่มีความนิยมใช้งานในการก่อสร้างเช่นเดียวกับอิฐมอญ เนื่องจากมีราคาถูกและก่อสร้างได้รวดเร็ว อิฐมอญเป็นอิฐที่ใช้มานาน และปัจจุบันยังนิยมอยู่ มีความแข็งแกร่งกว่าชนิดอื่น ๆ ดูดซึมน้ำได้น้อย จึงมักถูกใช้ก่อในพื้นที่ที่บริเวณห้องน้ำ ปัญหาฉาบปูนแล้วร้าวมีน้อย ราคาถูกกว่าอิฐมวลเบา จะเจาะตอกเจาะยึดพุกดีกว่าอิฐมวลเบาและอิฐบล็อก อิฐมวลเบาเป็นผลิตภัณฑ์คอนกรีตชนิดใหม่ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติได้แก่ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ทราย ปูนขาว ยิปซัม น้ำ และสารกระจายฟองอากาศ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตมวลเบา เป็นวัสดุก่อสร้างยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการนำไปใช้งานทุกด้าน ด้วยคุณสมบัติพิเศษ คือตัววัสดุมีน้ำหนักเบา ขนาดก้อนได้มาตรฐานเช่นกันทุกก้อน ทนไฟ ป้องกันความร้อน ป้องกันเสียง ตัดแต่งเข้ารูปง่าย ใช้งานได้เกือบ 100% ไม่มีเศษอิฐหัก และที่สำคัญคือรวดเร็ว สะอาด ลดระยะเวลาในการก่อสร้าง ลดต้นทุนค่าแรงงาน ต้นทุนโครงสร้าง และที่สำคัญ อิฐมวลเบายังเป็นอิฐที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ประชุมคำพุทธท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและถ่ายทอดเทคโนโลยีแห่งมทรครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคำถามแรกนะครับผมอยากถามที่มาที่ไปของตัว Super Eco Lightweight High Elastic Box ครับหรือเรียกสั้นๆว่า EVA Box
ครับ
ครับผมไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับ
ตัว EVA Box ฮะเรียกง่ายๆจริงๆชื่อการค้าคือ
ครับ
EVA Box นะครับก็ที่มาที่ไปก็คือจริงๆมันมีแนวคิดด้วยในการที่จะผลิตคอนกรีตมวลเบา
ครับ
นะครับที่เป็นคอนกรีตมวลเบาที่ง่ายง่ายในการผลิตแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้จริงตั้งแต่ระดับประชาชนทั่วไปแล้วก็ถึงระดับที่โครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วบังเอิญเมื่อประมาณ6หรือ7ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ไปโคกับบริษัทนะครับที่ได้ขนส่งผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากโรงงานนะครับก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็มันมีวัสดุเหลือทิ้งชนิดหนึ่งจากโรงงานที่เป็นวัสดุที่
ครับ ครับ ครับ
มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดีแต่ว่า
ครับ
มีหลายคนพยายามที่จะนำไปใช้แต่ว่าเวลาที่ไปใช้เนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ในการผสมเป็นมวลรวมนะครับในการผลิตอิฐบล็อกได้
ครับ
วัสดุตัวนี้นะครับก็คือ EVA ก็คือถ้าเราดูจากทั่วไปก็คือเป็นเศษจากโรงงานผลิตรองเท้า
อ๋อครับ
นะครับทั่วไปก็คือนอกจากเวลาเหลือทิ้งที่เป็นเศษที่จะต้องขนทิ้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นมลภาวะนะครับแต่สิ่งแวดล้อมเราก็เลยคิดว่าที่จะเอาวัสดุพวกนี้นะครับมาทำยังไงที่จะใส่ในคอนกรีตบล็อกได้ทีนี้จากที่เคยใส่ไม่ได้มาตลอดนะครับเราก็มาดูวิธีการนะครับเราก็จริงๆแล้วมีเทคนิคในการที่จะทำให้มันเป็นเม็ดละเอียดลงนะครับเป็นการบดย่อยให้มันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับหินฝุ่นนะครับแล้วเราก็มีกระบวนการที่มาผสมนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดต่อไป
ครับ อืม อีว่าบล็อกเนี่ยครับผมมีการพัฒนามานานหรือยังครับ
6-7 ปีนะครับ ผมจำปีไม่ได้แน่แต่ปีก่อนน้ำท่วมเนี่ยก็คือพัฒนามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีจากสูตรบนพื้นแล้วก็มีการผสมคือพอพัฒนาทีหนึ่งเนี่ยเราก็ในเปิดเผยในสู่เชิงพาณิชย์ทีหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็หยุดไปอีกสักปี2ปีเราก็เริ่มเปิดเผยขึ้นมาอีกเมื่อเราได้สูตรที่มัน
ครับ ครับ
มีคุณสมบัติที่ดีเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าที่มีการคิดค้นในช่วงเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมไม่ทราบว่าเหตุการณ์น้ำท่วมนี่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่ามีแรงบันดาลใจอื่นๆที่ทำให้เกิดการพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาไหมครับ
ครับ แรงบันดาลใจแรกเลยก็คือภาวะโลกร้อนนะครับภาวะโลกร้อนที่คือเราใช้
อืม
เชื้อเพลิงของฟอสซิลเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ยิ่งถ้าเรา
ครับ
มีการระเบิดภูเขาระเบิดหินหรือใช้วัสดุที่มาเป็นวัสดุจากธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็และในเรื่องของการขนส่งนะครับในเรื่องของการกำจัดทิ้งเนี่ยมันก็ทำให้สิ้นเปลืองนะทั้งสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองพลังงานแนวคิดก็คือแนวคิดจากความคิดของนักวิจัยด้วยแล้วก็ความคิดของ
ครับผม
โรงงาน
ครับ
นะครับที่มีปัญหาในเรื่องของขยะนะครับก็เลยเริ่มมาทำ
ครับ
ส่วนน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องของ
เป็นช่วง
มาเป็นช่วงแล้วก็เราก็ได้คิดอีกว่าในอนาคตเราจะ ทำตัวนี้ยังไงในเรื่องของน้ำท่วมหรือว่าในปัจจุบันนี้มันก็คือเป็นในเรื่องของแห้งแล้งแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับเราก็คงจะได้ดำเนินการศึกษาต่อ
ความแตกต่างครับระหว่างอิฐทั่วไปครับกับอิฐบล็อกหรือว่าบล็อกเนี่ยครับผมมีความแตกต่างยังไงครับ
อิฐบล็อกทั่วไปที่ราคาถูกก่อนนะพูดถึงอีว่าบล็อกเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนกลาง
ครับ ครับ
ของอิฐทั่วไปที่ราคาถูกกับอิฐมวลเบาที่ราคาสูงใช่ไหมอิฐทั่วไปที่ราคาก็ประมาณ4 บาทถึง8 บาทที่ขายกันอยู่ทั่วไปเนี้ย
ครับ
นะแล้วก็อิฐ มวลเบาที่ราคา10 กว่าบาทถึง20 กว่าบาทแล้วแต่สถานการณ์นะครับตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ
นะครับก็คือ ตรงกลางตรงไหนก็คือเราได้ความแข็งแรงของอิฐบล็อก
ครับ
อิฐบล็อกเนี่ยจะแข็งแรงแต่มีน้ำหนักสูง
ครับ
นะครับแต่อิฐมวลเบาก็คือเราจะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ได้รับความนิยมในด้านของพวกคอนโดหรืออะไรที่ได้รับความนิยม
อืม
สูงเพราะฉะนั้น อิฐตัวนี้แข็งแรงน้ำหนักเบา
ครับผม
และยังเพิ่มขึ้นมาในส่วนของความยืดหยุ่นที่สูงอันนี้คือจุดเด่นของตัวนี้ก็คือความยืดหยุ่นที่สูง
อืม
นะครับก็คือสามารถที่จะทนแรงกระแทกได้ดีกว่าอิฐทั้งสองประเภท
ครับผม
ในขณะที่ มีคุณสมบัติทุกอย่างผ่านตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วถ้าพูดถึงเรื่องในการก่อสร้างครับผมถ้าเราเอาไปก่อสร้างประสิทธิภาพที่จะต่างจากอื่นนะครับมีอะไรบ้างครับ
สามารถก่อสร้างได้เหมือนอิฐบล็อกที่ราคาถูก
ครับ
แต่จะมีข้อดีกว่าบล็อกมวลเบาก็คืออิฐมวลเบาเนี่ยที่เห็นได้ชัดคือต้องใช้
ครับ
ปูนก่อหรือปูนฉาบที่มันเป็นเฉพาะนะครับหรือที่เขาต้องมาขายให้เราเองซึ่งก็เขาจะขายทั้ง
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อิฐทั้งปูนอ๋อ
อิฐทั้งปูน แต่ของเราตัวนี้สามารถที่จะใช้ปูนก่อปกติที่ช่างผสมได้นะครับแล้วก็คือมีคุณสมบัติในด้านการเป็นฉนวนความร้อน
อ๋อ ครับผม
ที่ใกล้เคียงกับอิฐมวลเบานะครับ
อ๋อ
นั่นก็คือ2อย่างนี้ที่โอเคที่ มันได้เปรียบทั้งสองก้อนแต่ที่ได้เปรียบที่สุดคือความยืดหยุ่น
ครับ
ที่สามารถตกจากความสูง2.50 เมตรหรือ3 เมตรเนี่ยไม่เป็นไรเลยตกกระแทกแล้วยังเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ
และในการขนส่งก็ยังสามารถที่ลดความเสียหายในการขนส่งได้นะครับ
อืมครับผมแล้วอย่างปัจจุบันครับผมในแต่ละประเทศอาจจะเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆทั้งแผ่นดินไหวทั้งน้ำท่วม
ครับ
ตัวอิฐเนี่ยครับผมไม่ทราบว่ามันเหมาะสมกับภูมิประเทศแบบใดบ้างครับ
ถ้าตัวนี้นะฮะ
ครับ
ภูมิประเทศทุกอย่างเลย
อ๋อ
นะครับยิ่งโดยเฉพาะในที่จะเป็นในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ
มันมีแนวโน้มที่จะ สามารถที่จะ ศึกษานะครับให้เราก็มีงานวิจัยของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำร่วมกันกำลังทำในเรื่องของ
ครับ
support แผ่นดินไหวอยู่นะครับก็อาจจะมีออกในอนาคต
อ๋อ ครับผมแล้วถ้าพูดถึงเรื่องตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีการ co กับโรงงานหลายๆที่อยากทราบถึงต้นทุนในการผลิตตัว
ครับ
EVA Block เนี่ยครับผมว่ามีต้นทุนสูงไหมแล้วก็มีประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนในการผลิตถ้าเอาเข้าจริงถ้า EVA ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
ต้นทุนจะถูกกว่าอิฐบล็อกทั่วไปนะครับเพราะมันทดแทนหินฝุ่นแต่ในขณะนี้ถ้าคิดว่า
อืม ครับ
ไอ้ตัว EVA มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เราก็คิดว่าต้นทุนจะเพิ่มกว่าอิฐบล็อกประมาณสัก 25% นะครับที่คิดว่าเพราะมีการกระบวนการที่ทำให้
อืม
EVA บดย่อยให้
อ๋อ
ได้ที่เราตามต้องการ
อ๋อครับ
นะครับ
ก็คือต้นทุนในการผลิตก็จะถูกด้วยแล้วก็ต้นทุนในการขายก็จะถูกกว่าอิฐบล็อกทั่วไป
ครับ ต้นทุนในการขายเนี่ยจะสูงกว่าอิฐบล็อกทั่วไปเพราะจริงๆตลาดของเราเนี่ยเรามาเพื่อสามารถแข่งขันกับ
อ๋อ
มวลเบา อิฐมวลเบาที่ก้อนละประมาณ10
อ๋อ
กว่าบาทถึง 20 กว่าบาท
ครับผมอ๋อ
จริงๆคือเราต้องการที่จะ
อ๋อ
มาชดเชยตลาดตัวนั้นมากกว่า
ครับ
นะครับราคาขายอาจจะอยู่ระหว่างกลาง
อ๋ออย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
นะครับ ใช่ ก็คือคุณสมบัติก็กลางกลางแต่ว่ามีข้อที่ดีกว่า
ครับผม
นะครับ แล้วก็ราคาขายก็คงจะเป็นระหว่างกลางเพราะเราคงไม่ไปทำราคาขายให้ไปตีตลาดอิฐบล็อก
อ๋อ
หรือว่าก็คงไม่ไป ตีตลาดมันเหมือนเป็นทางเลือก
ครับผม
นะครับ
เราคาดว่าการที่เราทำ EVA Block เนี่ยครับผมจะมีผลกับผลกระทบการตลาดกับตัวที่เขาทำมาสูงหรือเป็น e-box เบาอะฮะที่อย่างที่บอกไว้อะครับ
จริงๆผมว่าในวงการก่อสร้างนะฮะ
ครับ
มันยังมีช่องทางการตลาดที่ยังอีกเยอะ
อืม ครับ
คงไม่ไปกระทบบริษัทที่เขาลงทุนสูงแล้วก็มีชื่อเสียงหรือการโปรโมชั่นหรือโฆษณาที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่ามันเป็นทางเลือกอ่ะมันเป็นทางเลือกแต่ในอนาคตเนี่ย
อืม
มันอาจจะพัฒนาขึ้นได้ในหลายหลายอย่างก็ในตรงนั้นเขาดูว่าจะมีผลกระทบหรือเปล่าณตอนนี้มันเหมือนมีสองสินค้า
ครับ
แต่ตัวนี้ถ้าพัฒนาต่อนี่คือสินค้าที่ 3ที่มันจะเป็นแบ่งส่วนสัดส่วนในอนาคตนะครับ
ครับผม อ๋อครับผมนี่ก็คือความพิเศษที่พูดไปตั้งแต่ต้นรายการผมเองก็อยากทราบแล้วว่า EVA Block นี่ผมจะมีความพิเศษอย่างไรไม่ทราบว่าอาจารย์จะพาผมไปชมได้ไหมครับ
ครับก็เดี๋ยวจะมีผู้ร่วมโครงการ
อืมครับ
ผมอีกท่านหนึ่งก็เป็นอาจารย์อยู่คณะสถาปัตย์นะครับตอนนี้ท่านได้มาร่วมโครงการในช่วงนี้ชื่อท่านอาจารย์ธงเทพนะสิริโสดาก็เดี๋ยวจะให้ท่านได้ไปพาเยี่ยมชมแล้วก็พาสาธิตดูวิธีการทำ
ครับผม ครับ โอเคครับไปกันเลยครับคุณผู้ชม
นะครับ ครับ